ลุกเลย สิว่าหมอลำใจเกินร้อยมีแต่ผู้เฒ่าจังไหนมีแต่ดาวรุ่งมีแต่วัยรุ่น
มีแต่พระเอกนางเอกรุ่นอแอ
มาเอาใจพี่ๆน้องๆของเราปกติกันอยุทธางบ้านเฮานี่เล่นตลกหรือว่าเป็นในรูปแบบลำเรืองแต่ว่ามาหาพี่น้องภาคกลางภาคตะวันออกนี่เตยอย่างเดียว
แมน เต้ยอย่างเดียวม้วนอย่างเดียวโดยเฉพาะพี่น้องพัทยานี่มักม้วน
เตยให้เตยขา
เต้ยโพดเต้ยโพ
มื่อนี้มาดามกับมาหลาย
ขอเสียงเมียฝรั่งเลยเร็ว
โอ้ยมาอ่อนซ่อนมาดามเทนอเนาะ
อ่อนซ้อนอยู่มาดามแล้วกูว่าผิดกันก็มาดามสมิธใช่ไหม
อีหยังก็
ฮะ กูได้ยินข่าวว่าผิดกันกับเมียฝรั่งบอก ฮะ
เบ้าซื่อๆซะ
ว่าหยัง
บอยศิริชัยนี่ตะกี้นี่หากินน้ำมาดามน้ำเมียฝรั่งนี่
เออ
โชคดีได้ไปเจอแต่คนดีๆเจอแต่คนใจดี
เอาละล่าสุดล่ะ
อีภาคดำมันเนี่ยแหละที่กูผิดมันผู้เดียว เบ้าเลยว่าพี่น้องพัทยาพี่น้องภูเก็ตหรือพี่น้องไปอยู่ต่างประเทศนี่
เออ
ปกติไปต่างประเทศจนมันหลอนแหลกเลยเนี่ย
เออ
ไปหูทุกตอกทุกซอกทุกซอยมีแต่คนใจดี
เออ
มีแต่อีผีบ่อยากนะมันผิดกันกับกู เมาซื่อๆซะเกิดมาบ่เคยผิดกันกับคนจะเถื่อ
เออกะทิศูนย์แห้งเตือนไปดอกด่าเขาจนว่าเสียงแหบกู
ขออภัยพี่น้องหลายๆเรื่องมื้อนี้เสียงแหบ
เพราะว่า
ย้อนมาด่ากันครับมาดามเลดี้นี่
จักสิศูนย์บ่ศูนย์สั่นทนทนอยู่โคตรหมาสี่โคตรแมว
มันต้องว่าไปหาความหาย
เออ
ขันยามคนมันหลุดมาเนี่ยมันบ่ได้สนใจอีหยังแล้ว
เออธรรมดาละ
บ่ได้ขึ้นมาผู้ใดสิขึ้นมาจังไหนนี่ใส่ไปเลยเต็มที่
ใส่แม่มันยัง คิดว่าใส่
หน้าเวทีคือกันล่ะพี่น้องข่อยกระไรคือกันเสื้อว่าหน้าเวทีมันนี้มีแต่ไทยเดียวกันก็ข่อยแล้วสิบอกให้ ขันมุเจ้าว่าไทยเดียวกันก็ข่อยมุเจ้ามาแม่นบ่ ขอเสียงคนมักย่องเลยจ้า
ขอเสียงคนมักสอดรู้สอดเห็นเรื่องผู้อื่นเนี่ยค่ะ
บ่ต้องเว้าไปมองมันสิบ่มวน มองเฮาใจเกินร้อยนี่บ่มีดราม่า
เออ
เอาแต่มองมันมวนซืนโฮเซลมาเติมพลังให้กับพี่กับน้อง
ค่ะ
ช่วงนี้พี่น้องมวนกันต่อกับศิลปินจากเมืองหมอแคนแอนอรดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สองสูง